เกือบจะเต็มระบบอยู่แล้วเชลซีลิเวอร์ทำมาดีๆครับอินเตอร์มิลานออกนำไปที่สี่ประตูต่อสองคิดว่าใสๆโดนรัวท้ายเกมสองเม็ดครับโอ้โหจบไปที่สี่ประตูต่อสี่เท่ากับว่าหน้าช่องของพวกเราเมื่อวานสามคู่ครับสดชื่นไปสองครับก็โดนไปหนึ่งก็ยังคงมีกำไรเหมือนเดิมครับยินดีกับพี่น้องหน้าช่องด้วยส่วนพี่น้องในหมู่บ้านของพวกเราครับตัว วี ไอ พี อย่างฟิออเรนติน่าไม่ทำให้ผิดหวังครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าสดชื่นกันเต็มระบบเลยสำหรับพี่น้องในบ้านเขียวใครที่สนใจแนวทางที่มันมีมากกว่าหน้าช่องแบบนี้สามารถมาติดตามเพิ่มเติมได้ครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์ส่วนแอปสีแดงแอปสีฟ้าครับสามารถจิ้มดูได้ในใต้คอมเมนต์ครับผมวันนี้สามคู่เหมือนเดิมครับจัดไปตัวแรกลาลิก้าสเปนวันนี้มายอร์กาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบาทั้งสองทีมตอนนี้ครับแต้มเท่ากันแต่ทว่าลูกได้เสียของทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างบิลเบาดีกว่าครับตอนนี้อยู่อันดับที่ห้าแต่ยังไงก็ตามครับวันนี้ทั้งสองทีมต้องการสามแต้มครับถ้าใครชนะได้วันนี้การันตีครับยึดอันดับที่ห้ายาวๆเลยครับวันนี้แต่ยังไงก็ตามมายอร์กาได้เล่นในบ้านครับได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์บรรยากาศและแฟนบอลแน่นอนแต่ทว่าแอตเลติกบิลเบาเองก็ไม่ธรรมดาเรื่องความเก่าไว้ใจได้อยู่แล้ววันนี้ครับเปิดมาเหมือไหนเหมือกันแบบนี้ก็ยังคงมองว่าบิลเบาไม่แพ้ครับวันนี้ขอวัดความเก่าไปที่บิลเบาแล้วกันส่วนตัวที่สองวันนี้ครับเยอร์กาเด้นครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวัสเทล่าเขาต้องบอกว่าเยอร์กาเด้นถึงแม้ว่านัดล่าสุดครับจะเปิดบ้านแพ้มาก็จริงครับแต่พวกเขาเองก็ต้องการเกมปลดล็อกสวยๆต่อหน้าแฟนบอลครับต้องการสามแต้มเพื่อเรียกศรัทธาให้กับแฟนบอลวันนี้ได้เล่นในบ้านอีกครั้งเกมปลดล็อกสวยๆวันนี้เจอกับวัดเทล่าทีมจมบวยครับถ้าจะต้องการสามแต้มเกมปลดล็อกเพื่อแฟนบอลต้องเกมนี้เท่านั้นครับวันนี้ขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่างเยอร์กาเด้นครับแรงจูงใจชัดเจนกว่าส่วนคู่สุดท้ายวันนี้ครับไปที่ตุรกีซูเปอร์ลีกกาลาตาสลายครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบซิตัสเอาตรงๆเลยบอลคู่นี้ครับรักพี่เสียดายน้องไม่อยากให้มองหน้าบอลครับวันนี้ขอมองสูงๆไว้ปลอดภัยที่สุดครับวันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันสามตัวน่าเชียร์น่าลงทุนวันนี้ครับตัวแรกวัดเก่าไปที่แอตแลนติกบิลเบาครับตัวที่สองครับวันนี้มองไปที่แรงจูงใจอย่างเยอร์กาเด้นตัวสุดท้ายครับรักพี่เสียดายน้องครับมองสูงสูงกาลาตาสลายครับรับประกันสดชื่นสามเด้งแน่นอนฝากไว้ด้วยแล้วกันครับวันนี้ดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านสวัสดีครับ